โอ้ พี่น้อง นี่เอาไว้นี่ ตอนนี้ 6 โมงกว่า ผมไม่ได้เฝ้า มาเอ้า ได้เฉยเลยพี่น้อง โอ้ วันนี้เอานกนี่มา ไม่ใช่เจ้าเมฆิน ไม่รู้ติดตอนไหนพี่น้อง ผมมาดูรอบหนึ่งตอน 5 โมงกว่า โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาออกจากมัน ไอ้ไม้เส้าก่อน
ดูพี่น้อง ใช่เจ้าเสียงใหญ่คารมหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวดูตัว ดูลักษณะมันก่อน ผมมองขึ้นไปตรงไม้เส้าไม่เห็นนะพี่น้อง นึกว่าไม่มี เอ้า มันไม่ดิ้น มันไม่อะไรเลย ผมก็เลย โอ้ เอาลงมา เอ้า มีนกนี่หว่า มันมืดแล้วมันก็มองไม่เห็น แต่ดูดอกคอเนี่ยพี่น้อง น่าจะมีคารมอ่ะ เนี่ย ดูซิว่า ใช่หรือไม่ อู้ กินเต็ม เต็มเลยเนาะพี่น้อง นู่นเนาะ ค่อนค่ำเลย โอเคพี่น้องเราไปดูอีกทีหนึ่ง ถุงใส่ก็ อยู่นู่นนะพี่น้องอยู่รถมอเตอร์ไซค์ โอเคครับผมเดี๋ยว ไป เอาถุงใส่ก่อน นะครับ มาดูพี่น้องว่าใช่ตัวหมายหรือไม่เพราะว่า อยู่ มองเห็นไม่ชัด นะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง ใช่ตัวหมายเจ้าเสียงใหญ่ไหม ผมไม่นึกว่ามันจะ ติดด้วยซ้ำไปนะพี่น้อง ไม่มีนกมาขันไม่มีอะไรเลยนะ ตะเกียบชิดอยู่พี่น้อง ต้องดูตอนมันไม่เปียก หลุดมือแล้วหาเลยนะพี่น้อง ดูสิดูตัวตน ถ้าใช่เจ้าเสียงใหญ่ก็ มันโฟกัสไหมพี่น้อง พี่น้องช่วย ประมวลช่วยหน่อยพี่น้อง แต่ จมูกใหญ่อยู่นะพี่น้อง เขา สอตาเข้มดีพี่น้องสอตาเข้มดี ถ้าใช่เจ้าเสียงใหญ่ก็ ถือว่าโอเคเลย ตอนผมไปเอามันมืดพี่น้อง นึกว่าไม่มีติดอะไรเลยล่ะ มันไม่ดิ้นมันอะไรเลย พอลงมาใกล้ๆ เอ้า มีอะไรติดอยู่ ลุ้นเลยว่ากลัวเป็นนกเอี้ยงซะมากกว่านะครับ ดูขา สร้อยคอ มีคารมอยู่พี่น้อง โห อ้วนบึกบึนมาก ต้องเอาเข้ากรงดูพี่น้อง ลักษณะมันจะเป็นแบบไหน มีซออยู่นิดนึง สองฝั่งนิดเดียว มันมีสามกุ๊กแกมพี่น้องอยู่นั่น สามกุ๊กห้อย สามกุ๊กห้อยจะเสียงเล็ก เสียงกลางลงมาเล็ก อู้ อ้วนใหญ่มากเลยพี่น้อง ถ้าได้ตัวหมายตัวที่ผมได้วันนั้นผมก็จะไปปล่อยอีกนะพี่น้อง ตัวนั้นเป็นหลิวเฟืองเสียงเล็กนะครับ เดี๋ยวผมไปเอากระโจมมาใส่ดูก่อนพี่น้อง มาดูพี่น้องว่ามันเป็นยังไง เสื้อกั๊กนะครับ ถ้าปีกมันนี่ดีๆเนี่ยชิดพี่น้อง เสื้อกั๊กสวย ตรงสองฝั่งครับ เสื้อกั๊กก็คือมันชิดกันดี ปกคลุมดี ดูสนับปีกพี่น้อง ถี่ยิบเลย นะทั้งสองฝั่งเลยครับ ต้องดูอีกทีว่าตอนมัน จัดขนสวยๆแล้วมันจะเป็นแบบไหน แต่นกนี่ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ต้นท้ำเลยอ่ะ โอ้โห ตรงท้องมันโอ้โหอาหารเต็มเลย มัน คอนมันจะเข้านอนหรอกพี่น้อง มีลุ้นนะพี่น้อง เจ้าเสียงใหญ่กับสามกุกห้อย ก็ ลักษณะหน้าตา ดูลวดลายแล้วก็ โอเคนะพี่น้องโอเคเลย เนี่ย น่าจะติดอันนี้แล้วมันเลยเหนื่อย นะครับ เสื้อกั๊กสวยเลยสนับปีกถี่ยิบ ผมว่าเป็นเสียงใหญ่พี่น้อง เจ้าเสียงใหญ่แน่นอน ไม่กินอาหารเลยพี่น้องขนาดอาหารเต็มท้องมันอยู่มันยังกินนะพี่น้องเอ้ยโน่ แต่หางมันหัก3 เส้นนะพี่น้องที่ผมถอนออกมันหัก ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร มันหัก3 เส้น นกป่าทำไมมันจะหัก3 เส้น ผมก็ ถอนออก คืนเจ้าที่เจ้าทางเข้าไปเจ้าป่าเจ้าที่ ขอมาเลี้ยง ตัวนี้น่าจะใช่ตัวหมายแน่นอน คาดว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่าใช่ตัวหมายไหมถ้าใช่โอ้โหพี่น้องคารมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย คารมแจ่ม จัดจ้านเลยทีเดียว นะครับ เห็นเขากินงี้ ชื่นใจเลยพี่น้อง โอเคนะครับผมสำหรับผมนกเขาใหญ่ไทเลย ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็มาแนะนำนะครับผมมาช่วยวิเคราะห์นะครับ ไม่มีถูกมีผิดพี่น้องเราเลี้ยงเชิงอนุรักษ์ นกเขาใหญ่นะครับผม มีอะไรก็มาแชร์กัน เอามาพูดคุยกันนะครับผมมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ ก็ขออภัยพี่น้องทุกๆท่านด้วยที่ไม่มีคลิปสวยๆที่ตอนมันนกเข้าสู้กันนะครับผมในวันนี้ฝนก็ตกนะพี่น้องฝนตกปล่อยๆเลย ฝนตกรินผมก็เลยกลับมาก่อนนะช่วง5 โมงพอ6 โมงไป6 โมงกว่าๆมันมืดแล้วอ่ะจนมองไม่เห็นนกอ่ะผมก็เลยโอ้ได้ก็เลยถือว่าเนี่ยครับผมเจ้าหน้าด่างจัดการให้นะครับเจ้ามีขินไม่จัดให้เจ้าด่างจัดให้เลยนะครับผมเจอด่างคูอ่างเรียบร้อยนะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับผมสำหรับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ